สวัสดีครับทาทา channel พ่อพี่น้องเช่นเคยครับผมนี่พาพี่น้องมากิน ตามที่บอกไว้พี่น้องเนื้อปั่นโพดเอามาลาบแบบเหนียวๆลาบเหนียวเพิ่นว่า <laughs> แต่ก็เฮ็ดเป็นลาบธรรมดาแต่ให้มันข้นๆกว่าเก่าเหนียวๆลาบขมคือเก่านี่พี่น้องมาวันนี้มีแต่ผักชีกับบักแตงบักพริกอันนี้ฮะมางอแง่ๆนี่มามาพี่น้องมาอื้อเพิ่นว่าคักลาบเหนียวเหนียวตุ้ยๆเลย สับสับสับคันอยากให้เหนียวคักเอาไปตำใส่ครกเด้อ อันนั้นก็เหนียวคือกันพี่น้องโอ้จับแทบบ่ออกนี่ เห็นบ่อื้อหือขมลำแซ่บสวยพี่น้องมาอืมโอ้โหเหนียวอีหลีเนาะ <laughs> คือลาบเหนือเลย <laughs> นี่อื้อหืออืมพี่น้องเออมีแนวสิปรึกษาลืมไปพอดีหมาไอ้กี้หมาผมเนี่ย <coughs> มันเป็นไซบีเรียนพันธุ์ผสมเนาะมันป่วยไหมพี่น้องมันเป็นไข้คือไข้หวัดเนี่ยแต่ผมพิมพ์เข้าไปใน Google เป็นลักษณะแบบ ไอคือสิอ้วกคือก้างติดคอน่ะแต่ว่ามันบ่มีหยังออกมาเลย เป็นได้ประมาณ สามสี่ มื้อแล้ว ไปฉีดยาก็บ่เซาบ่ไข้แน่ขึ้น ให้กินยา มันก็บ่กินยายากเนาะไปฉีดยาหมอว่ามันเป็นโรคอิหยังสักอย่างน่ะแต่ว่าผมพิมพ์เข้าไปใน Google มันว่าหลอดลมอักเสบเออโรคหลอดลมอักเสบเป็นของหมาช่วงอากาศเย็นๆนี่แหละหมามันจะเป็นหลาย มันติดจากหมาข้างบ้านพร้อมแล้วก็บักเตี้ยที่มันอยู่นำหมาป่าที่มันมาอยู่นำกันเนี่ยแต่บักเตี้ยเซาแล้วยังอีกี้แบบไปฉีดยามาได้สองมื้อสามมื้อแล้วก็บ่บ่ดีขึ้นแต่ว่ากินข้าวได้ปกติร่าเริงปกติ แต่ว่ามีอาการไอแบบคือก้างติดคอเขาเอิ้นหลอดลมอักเสบภาษาหมอเพิ่น ฉีดยาก็บ่เซา มีแนวใดอีกพี่น้องรักษาหมาอาการแบบนี้ มันสิไอมันสิอากอากโทษนะพี่น้อง อย่าว่ายามกินข้าว <laughs> มันสิอ้วกออกมาแต่ว่ามันบ่มีหยังเลย คือคนไอนี่แหละไอแบบบ่มีเสลดน่ะไอคักๆแล้วบ่มีเสลดไอแห้ง นั่นล่ะอาการนั้นเลย มันเป็นเฮาก็บ่สบายใจนอนบ่หลับ เลี้ยงมันเนาะ ฉีดยา ไอ้มันมันเป็นคลินิกหมาโดยตรงนะแต่ว่ามันเป็น สัตวแพทย์ขายพวก เกี่ยวกับพวก สัตว์นี่ล่ะ เข็มละ สองร้อยกว่าบาท มีมียาอิหยังบ่พี่น้องที่พอซื้อได้ที่เฮาพอซื้อได้ที่บ่เกินพอแรงเฮานี่นะ คันว่าไปคลินิกผมว่ามันจะหนัก <laughs> เฮาก็บ่มี งบประมาณปานนั้นเนาะ ผมก็บ่รู้เนาะ ว่า มันสิมาติด หมาข้างบ้านเป็นบักเตี้ยก็เป็นมากินน้ำเดียวกัน น้ำถ้วยเดียวกัน ติดบัด อืม ว่าหมาพันธุ์ไซบีเรียนมัน อ่อนแอเนาะ หมู่เขาเซามันก็บ่เซา กระเทียมคือมันกินจังซี่วะ กินฉิวๆไว้มา อืม เริ่มกินบักแตง อืม ซื้อยาเขียวยาหยังก็ <coughs> สามธงมา ใส่สลิงหยอดให้มัน มันบ่ยอมให้จับปากเลย ตลาดเขา ต้องคุ้ม คุ้มกับลิตนมัน เอาไปผสมใส่ข้าวใส่อาหาร มันดมมันบ่กินเลย <laughs> มันหัวเป็นยา ถือสลิงไปนี่แล่นเลย <laughs> ก็รู้สึกอยากจ่อยลง กินแต่ดิบเด้อ มันจะมากรุงเทพมันจะทายทายท้องมาเที่ยนึง ที่ซื้อยายาทามาเอง อืม มันจวดแท้ ดูพริกของแท้ได้ปะ นี่ของแท้ นี่ อืม เหนียวแท้ อืม พริกพ่นไหนวะ อืม อืม เครื่องเดียวรู้เรื่อง เงินก็เจ้ากินได้เป็นกำเป็นกำโอ้ย กินละมัน อืมเนี่ย แซ่บอืมแล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับผม